ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับอ่า MASTER BENZ นะครับผมเออเรียกท่านว่าเบนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมใช่แล้วมีคนขอมานะครับเราจะเล่นให้ดูนะเราจะเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผม ไปละสร้าง map กัน โอเค สร้าง map Survival Normal ไม่ชอบครับชอบ Hard หรือ High ห้าอะไรไป ไปครับผม เฮ้ย นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ว้าว อะไรเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนกัน โอเคนะฮะ เข้ามาสู่แมปนะนะฮะ โอเค แล้วเลิกเลิกบ้านนะ โอเค นั่นมันไก่น้อย ไก่น้อย โอเคฆ่าไก่อย่าตายไปซะไอ้ไก่โง่ มา ทำการนะฮะ ตัดไม้นะครับผม เป็นพื้นฐานนะครับผมของเกม Minecraft นะครับผม ตัดไม้ทำลายป่า เป็นสิ่งที่ดี ของเกม Minecraft <laughs> โอเคนะฮะ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ ใช่ รวบรวมทรัพยากร โอเค ได้แล้ว ทำการ นี่ ขาเป็นไม้นี่ โอเค ขับขวานก่อนนะฮะอันดับแรก โอเคครับผม ไป เราก็จะตัดไม้ ฟาร์มไม้ ฟาร์มไม้ไป ให้เยอะๆ ยิ่งใหญ่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ โอเค หาอาหารก่อน ว้าว นี่มันแกะ แกะ บ้า ตายซะ นี่ นี่ อู้ อู้มีสามตัวพอดีเลยฮะ ดูสิ โอ้โห ผมได้เตียงนอนเลยฮะ สุดยอดเลย โอเค เราจะไปไหนกันดี อืม เฮ้ย มีวัวผม โอ้ ตรงนั้นมีลาวา ไม่กอด โอเค ว่าผมต้องหาของก่อน ต้องทำที่ขุดนะฮะ ขุดหินดีกว่า สวัสดีจ้าปลาหมึก หมึกโง่ โอเค เอ้ย โอ้ ว้าว มีทั้งถ่านทั้งเหล็ก โอเค วางกล่องคราฟก่อนนะฮะ นี่ ขุดหินนะฮะ ขุดหินก่อน ขุดหินก่อน เราจะทำเป็น ที่ขุด หิน ที่ดีนะฮะดีกว่านี้ ใช่ เราถึงจะขุดอันนี้ได้เร็วขึ้นนะ โอเคป้าบ ป้าบ ป้าบ ป้าบอือหือสีก่อนละ ป้าบโอ้โหเยอะเยอะค่อนข้างเยอะนะฮะ เฮ้ยโอ้ยเยอะจังวะ เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมจะดวงดีไปไหนเนี่ย แม่งเหล็กเยอะ ดูสิ อู้เอ้า what the fuck เฮ้ย เฮ้ย มึงดวงดีเกิน เฮ้ย อ้าว หุยท่านผู้ชม ผมดวงดีไปไหนเนี่ย โอเค ขุดไป ขุดให้หมดอะไรอะไรมีขุดให้หมด เฮ้ย โอ้โห ผมเล่นเกมไหมครับแล้วดวงดีฮะ แปลกๆนะฮะ ดวงดีเกินกูโอเค เรามาเช็คเลยนะฮะเรามีอะไรบ้างโอ้โห ยี่สิบ บ้าไปแล้ว เหล็กยี่สิบเลยต้นเกม <laughs> บอกเลยโคตรฟูครับผม ฟูจัดโอเคเราทำการขุดหินนะฮะ แบบแบบ ไว้ทำอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ โอเค ทำเตาเผาเออแล้วก็หลอมเหล็กนะฮะ ทำดาบเหล็กหลักดาบเหล็กอะไรเนี่ยนะฮะ บอกเลยผมโคตรฟลูฟลูเฮดดี โอเคครับผม ไปครับ อะไรเนี่ย ดาบหินโอ้ยแมวฮะแมว ไม่ได้ดีมันไม่ได้ดี โอเค ไป ถึงเวลาหาทำเลสร้างบ้านที่ดี โอ้ my god โอ้ย มา มันชมมา เอ้ยเดี๋ยวผมขุดไอ้นี่ก่อน อืมเฮ้ยเรียงสวยจริงๆเว้ย สวย โอเค ถ่านฮะชาโค ชาโคชาโค อู้ ฟูแต่ต้นเกมอย่างนี้โอ้โห เกิดเลยฮะ ต้นเกมพี่ก็เกิดแล้วน้องโอเค โอ้มีม้า ม้าสองตัวแม่กับลูกปะเนี่ย ว่าผมเลยอยากขี่ม้าจังเลย แต่ไม่มีวาสนาจะได้ขี่มัน ให้ตายเถอะ โอเค หาทำเลที่สร้างบ้าน เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี สร้างบ้านกลางแจ้งเนี่ยผีน่าจะเยอะ พอควรนะฮะ อ่ะมีเหมืองอะไรเนี่ย แค่หลุมเหรอไม่ใช่เหมือง บ้าไปแล้ว อ๋อมีภูเขาหิมะด้วยตรงนั้น อืมไม่จะขึ้นไปเลยบอกเลยว่าอาจจะเสี่ยงตกตายได้ เพราะผมอ่ะก็ซุ่มซ่ามพอควรอยู่อือ เฮ้ยหมูหมู ตายไปซะ เอาเนื้อไม่ฉัน โอเค โอ้ย วัว สามตัว ฮ่าฮ่า นี่ตายไป เนื้อเนื้อเนื้อ ฮ่าฮ่าโอเคเราจะเอาหนังของมันนะไปทำชุดเกราะด้วย ถ้าอัดเหล็กแล้วไม่ ตกน้ำไป ป้าอู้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 ผีพายผีพายผีพายว้าว ผีพายน้ำ ไอ้เหี้ยตกใจมาทำเหี้ยอะไรฮะ เฮ้ยมันไม่ตีผมนะท่านผู้ชมแปลกๆนะเอ้ยไม่ตีก็เหี้ยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่กล้าขึ้นมาฮะ ไอ้โง่ไอ้โง่ตายไปซะไอ้เวร เฮ้ยเฮ้ยเป็นยังไงนี่นี่ ลงมาฆ่าในน้ำนี่ขึ้นไปเอ้ย ขวานผมพังครับท่านผู้ชม โอเคเฮ้ย ผมเจอแท่งอะไรไม่รู้ฮะ โอเค เก็บมาก่อนผมเหมือนจะเจออีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่เรายังไม่ต้องยุ่งกับมันก็ได้นะฮะ เพราะเอ้ยผมรู้สึกว่ามันจะค่ำนะฮะ ผมต้องหาทำเลสร้างบ้านที่ดี โอเค อ่า ไอ้บ้าเอ้ย แม่งมัวแต่ตีไอ้ผีผีพายโง่นั่น อือหือกินเวลาก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ นิดนึง โอเค โอ้ผมมัน ขยายบ้านอะไรมันง่ายดีนะฮะ น่าแถวนี้นะ อืม อันนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ โอเคงั้นก็จะเริ่มสร้างบ้านแล้วนะ เราจะใช้เป็นไม้ อุ้ย ผมต้องรีบแล้วนะท่านผู้ชม ดูสิ มันค่ำแล้วโอ้ย โอ้ย จะทันไหมเนี่ยผมว่าไม่ทันว่ะ ตายได้ กลัวตาย อือหือบ้าน สวยสวย หลัง โอ้ผมลืมฟาร์มไม้มาผมใช้หินแทนก็ได้ อ่ะมีอะไรใส่หมด แล้วกูจะเอานิดทำไมวะ ให้ตายเถอะโอ้ย ชิบหายแล้วฮะโอเคชุด เฮ้ย อย่าอย่าอ่า โอ้ยอย่ามายุ่งกูไอ้ปีศาจ เออ อย่ามายุ่งกับกูไอ้ปีศาจ ตายซะ ฮะ โดน pickaxe กูฟันเข้าไป โอเค โอ้ มัวแต่ยุ่งกับไอ้เหล็กโง่เนี่ย เสียเวลาฟาร์มไม้เลย กับไอ้ผีอันพายโง่โอเค เราใส่ชุดก่อนโอเคพอกัน damage ได้นิดนึงก็ดีละ แอปเปิล อ๋อ เราต้องผ่านค่ำคืนนี้ให้ได้ โอ้ อืมยังไงดีอ่ะ ไฟ โอเค ให้สว่างนิดนึง ไม่ใช่นิดหรอกว่าอยากให้มันสว่างมากเลย ว่ากลัว โอเค อ่ะใช้ดาบฟันไปเลย อึช อึช เหมือนว่าคืนนี้ผีไม่มีไม่ค่อยมีนะฮะ เป็นยังไงไม่รู้ ผมเห็นสองตัวเองเออ อ๋อ คุณตาดีคุณน่าจะเห็นนะฮะนี่คือแมงมุม ใช่แล้ว เราขอไม่ยุ่งอะไรกับมัน อี พี นี้เราไม่ไม่อยากจะยุ่งอะไรเลย ถ้าจะ โอเค ผีมันไปละผีไม่มีละ โอ้โอ้ยท่านผู้ชมดูสิ ฮ่าฮ่าไอ้โง่ไอ้ผีโง่ เฮ้ย เอ้ยตกใจหมดนึกว่า อ่าขึ้นมาไม่ได้สิผีโง่ตายไปซะ ฮ่าฮ่าเอ้ยเอ้ยขึ้นมาแล้ว ลงไปนะ ตายไปซะตายไปซะ ตายไปซะ
ฮ่าฮ่า ใครจะไปได้ชุดเกราะพิซซี่ ว้าว ชุดเกราะ enchant นะฮะ อ่า ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ อุ้ย แมงมุมโง่มา
เดี๋ยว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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
โอเค ได้รอง
รองเท้านะฮะ ได้รองเท้า อืมโอ้โหอุตส่าห์มันใช้ สุดเต็มตัวเออทำไมแค่ได้แค่รองเท้า เออ ผมทำที่นอนก่อนนะฮะ โอเคประตู
บ้านออกจะซอมซ่อไปนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ
บ้านแบบโคตรซอมซ่อเลย
หาของไม่ทันจริงๆนะฮะมัวแต่เสเสเพอะไรไม่รู้นะฮะ
ช่างมันนะฮะผม อี พี แรกเรา ไม่อะไรมาก โอเคเราขับนี่ดีว่าโอ้โหไอ้บ้า
โอ้ดูสิ
บ้านโคตรซอมซ่อเลยท่านผู้ชม โอเคนะครับนอนนะฮะ อ่ะ อุ้ยฝนตก โอ้คืนที่สองฝนตกที่อุ้ย creeper
เฮ้ย
ไปลงไปลงไป
มันคือบ้านกูสาตั้งตั้งนาน อย่า อย่า
เอาละครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย